นายประจนศรีพาด เข้ารับราชการเมื่อปี 2541 ที่หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 10 อำนาจเจริญ ปี 2542 ถึง 2543 หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 6 อำเภอนาจลวย ตำแหน่งสุดท้าย พนักงานปฏิบัติการควบคุมพาหะนำโรค ความภาคภูมิใจ ได้รับราชการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารให้หายป่วยจากโรคไข้มาลาเรีย และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก นางสิริเริงเรือนเจริญ ตำแหน่งสุดท้าย พนักงานพิมพ์ระดับส.4 รับราชการในปี 2523 ในตำแหน่งพนักงานพิมพ์ชั้นหนึ่งปฏิบัติงานที่งานพัสดุตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจ ภูมิใจมากและอบอุ่นมาก ที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกับสคร.10 อุบลราชธานี กรมควบคุมโรค ซึ่งเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำที่ได้นำไปเลี้ยงดูครอบครัว ตลอดจนญาติพี่น้อง นางวาสนานามวัง ตำแหน่งสุดท้าย เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน รับราชการเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2519 ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้มาร่วมงานกับสคร.10 ซึ่งเป็นเสมือนบ้านหลังที่สอง บุคลากรทุกคนดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้อง นายสมัครปัญญาชุม เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ปฏิบัติงานที่นิคมอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เข้ารับราชการครั้งแรกในปี 2530 ส่วนมาลาเรียที่ 7.1 อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี หน่วยมาลาเรียที่ 7 จังหวัดจันทบุรี ศูนย์ควบคุมโรคมาลาเรียที่ 5 จังหวัดนนทบุรี เคยปฏิบัติราชการในพื้นที่หลายจังหวัด เช่น จังหวัดตราด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันปฏิบัติราชการอยู่ที่นิคมอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี หลักการทำงานเน้นกลยุทธ์สร้างความแตกต่างในการทำงาน ดร.ฐิติมาโกศลวิทย์ นักวิชาการสาธารณสุขระดับเชี่ยวชาญ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาภาคีเครือข่าย รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ที่โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นก็ได้ย้ายไปปฏิบัติราชการในสถานที่ต่างๆ ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติงานที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย ดร.ฐิติมาเป็นผู้มีความสุขุม มีเอกลักษณ์เด่นด้านสัมพันธภาพแบบกัลยาณมิตร คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เก่ง พอ และดี ความพันผูกถูกทอต่อจากเริ่ม นานวันเพิ่มพูนมากความหลากหลาย เป็นเหมือนญาติแนบสนิทไม่เสื่อมคลาย แม้นานวันไม่กลับกลายความผูกพัน น้องขอจดจำความดีที่พี่ให้ ปูแนวทางสร้างงานใหญ่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาเปี่ยมล้นท้นดวงมาร น้องจะสร้างงานก่อต่อจากพี่ จากงานที่พี่คิดจะสานต่อ ให้บรรลุเป้าหมายที่พี่รอ ร่วมกันสร้างสคร.ต่อพี่เอ่ย
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์